วันนี้เรามาเจอ FC นะครับทุกคนนะ FC บอกว่าที่นี่มีชะโดนะครับไหนคนไหนแลบังเอียดมากคนไหน คนที่น้ำมือนั่นเหรอ ว่าปรือที่นี่มีชะโดไหม เคยตกได้คนนี้เหรอ จริงเหรอตัวถึกไหมกิโลอ่ะ
Sorry ass DJ.
โยครับสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีนะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้บังเอียดก็ล่อง แต่งตัวอย่างหล่อเลยทุกคนเห็นไหม เมียตามไปไหนบัง ตกปลาเห็นไหมตกปลาเราก็หล่อได้ใช่ไหมน้องๆเพราะว่าบังเอียดหล่อมากสวยฉะนั้นคลิปนี้บังเอียดจะพาน้องๆล่อง เดินไม่ใช่เดินเลยพารถมาทำเรื่องเดินทำไมขับรถเลยขับรถล่องเห็นไหมกับบังหมัดสองคน หาแหล่งตีตามข้างทางนะมาได้น้องๆเลยที่ว่าหมายนี้เป็นไง
บังเอียดว่า หมายนี้นะ
เลยลงนะเลยลงไปเอาเหยื่อแล้วพี่ ฉะนั้นก่อนที่ไปจะรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามบังเอียดด้วยนะครับน้องๆฉะนั้นพร้อมแล้ว มาขึ้นหัวกันเลยมา สวย บังเอียดเจอไม้เลยทุกคน อร่อย ไม้สวยแรงเจียว
อ๋อมันเด็กบนชอบ
ของมาเด้อ เรียบร้อย มารถมา มารถมา เลี้ยงมาตีทุกวันมึงเห็นว่า มึงเห็นว่าต้องมีคนมาตีทุกวันแน่เลยมาเด้อ ร้อยนัดที่แต่ว่าร้อยนัด ที่สวยมากทุกคนวังนี้ แรงมาที่ทุ่มนู้มานู้แรงนู้ไปนู้งงเงียนนู้ ลงนอนได้มาเดินทาง นอน ลงได้หมดเลยนี่เนาะวันนี้เนาะ ที่สวยวันนี้ไม่รู้จะตีตรงไหนดีมา ที่สวยเลย FC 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 บุกแล้ว FC บุกแล้ว หาบังมาดนี่ปลาอะไรไม่รู้สีส้ม ปลาอะไรไม่รู้สีส้ม FC เขื่อนเขาค้อมอยู่ตรงไหน FC เขื่อนอยู่ตรงไหนที่เขาตีชะโด ยังปลาไหม ยิงไหมอ่ะมาดแล้วตรงนี้ ห่างมาดย้าย ไปแล้วเลยว่าไม่มี ไปน้องๆ คนวังคนฟังคนเห็นคนตอนเลยนะ โอ้ผมอย่าตีถึงนู่นเลยมาเด้อ ไม่น่ายัง ที่รวยๆเพแต่ไม่มีปลา ไม่มี แล้วตีที่ไหนยังมาทีนี้ เขาตีหมดแล้วทางมาเด้อ แต่เห็นมึงมัดบอกว่าเขาว่ามีกระลุย มายิกนะมึงมัด น้อยเรา มาทำบังเอียดเรียบร้อยเลย เงียบกริบ มาลงในโลกนี้กันเรา ไม่รู้ว่ายังตัวไหมนะ แต่ว่าน่าจะยัง ตะปาม มาตีแบบเหนือชั้นมาก ประชาดูดน้ำรถผักกิน เรามาตีปลาช่อนรอยไหมน้องๆไม่น่ายังนั่งมันนะ ไม่มีไป มาทุกคนมา โอ้ให้ตายเถอะพระเจ้า เนี่ยเขาทกขางเจงขึ้นก่อน เนี่ยเจอที่สวยแล้วทุกคนเลย มาทุกคนมา เนี่ยเดินลงในวันนี้ ที่จริงก็ไม่ใช่เดินลงในมันอย่าเดินนี่ โอ้โหทุกคน มีหัวกลัวนะทุกคน ตามมันเหยียบมาแล้วเนาะ เจอที่แล้ว แต่เราไม่น่าจะข้ามไปได้ เรียบร้อย นี่ร่องราวนี้สวยนะ เรียบร้อย ไม่เกินเนี่ย ถ้าเหยียดข้ามร่องน้ำนี้ไม่ได้นะ สวยเลยนะ ที่สวยแต่เหยียดข้ามไม่ได้มีหน้าที่ก่อน ผมต้องมาตีน้ำบานเลย มีจริงไหมเหรอ เงียหาทางเข้าไปเดินในร่อง นู้นดีกว่านุ ถ้าเดินร่องนู้นได้ตีสบายเลย น่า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  น่าน่าน่า น่าน่าน่าชนชน ชนชนเดี๋ยวมันจับไม่ทันเลยนะ ไม่จับนะ หยบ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  หยบหยบ หยบหยบหยบ มาลูกมา ไม่จับไม่จับ ตัวเท่าเต็ดเบื่อแต่ว่า อย่าไปหยอกมันเลยตัวเล็กเลย ในบ่อนี้อ่ะ บ่อนั้นบ่อเขื่อนไม่เอานะ เรียบร้อย ปางตึง น้องๆ บอกแล้วอย่าวัดพนัน วัดพนันก็ทกเลย FC ไหนใครตกได้ปลาชะโด เรียบร้อย เรียบร้อย บังมาด ได้แล้ว บังมาด คันโค้เลย บังมาด คันโค้เลย เรียบร้อย ลากหญ้ามาแล้ว เหยื่อบังเอียดน่าจะลอย ขาดแน่ เรียบร้อยแล้ว มาเดินเนี่ย เรียบร้อยแล้ว เนี่ยมาเรียบร้อยแล้ว อะไรนะ บังมาดเอาเกือกบังเอียดให้กันนะ เกือกบังเอียด จับแรงนะ วันนี้เรามาเจอ FC นะครับทุกคนนะ FC บอกว่าที่นี่มีชะโดนะครับ ไหนคนไหนแลบังเอียดมาก คนไหน คนเสื้อน้ำเงินนั่นเหรอ ว่าพรือ ที่นี่มีชะโดไหม เคยตกได้คนนี้เหรอ จริงเหรอ ตัวถึกไหม กี่โลอ่ะ
ได้ คือได้นะ
จริงเหรอ บังเอียดลงไปแล้วตรงนั้น <laughs> บุกแล้วท่อนหนึ่ง FC บังมาดนู่น สับไก่ชนแล้วนู่น FC ฮันเอ้ย โอเค เดี๋ยวบังเอียดจะให้ดูตอนได้นะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วน้องๆ โอ้ เขาว่าพรือเรื่องมัน
คว้าวน้อง
ๆ คว้าวน้องๆ ลาว ไม่ครบเลยวันนี้ ไม่พรือ แต่เช้าไม่ลาว วันนี้เราไปถึงเขาค้อม เปล่า เพราะว่าเราไม่รู้แห้งร่างมันเนาะ เพราะว่า FC ผมพาเขาไปเรื่อยเร็วนะ FC ว่าพรือ เข้ามาเม้นเลยดิ เห็นไหมนะดวง ว่าพรือคลิปหน้า เจอกันไหม คลิปนี้ลาไปก่อน เพราะว่าปลามันเร็วกว่ามา <laughs> พอลาไปก่อน สวย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แต่วันนี้สวัสดีครับ